ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ มาเปิด sketchbook กันดีกว่า ผมเริ่มจากเล่มใหม่ก่อนเลย เล่มนี้เพิ่งซื้อไม่กี่วันนี้เองนะครับ อันนี้เป็นเล่มใหม่มาก ตอนนั้นมันโปรโมชั่นนะครับ ก็เลยซื้อมาถูกด้วย นี่ครับ อันนี้เป็นผมทำเป็น original character นะครับ แต่จับมาใส่เป็นยูกาตะนะครับ เป็น sketchbook พอเราวาดเป็นหนังสือเป็นสมุดอ่ะเราจะค่อนข้างคุมธีม เวลาเปิดดูมันจะฟินนะครับอ่ะหน้าต่อไปเป็นมู่หลานนะครับผมนะอันนี้เป็นการซ้อมวาดนะครับ ก็ผมซ้อมวาดรูปวันละประมาณสัก 3 ชั่วโมง เพื่อจะให้มันชินอ่ะชินกับการวาดชินกับการเส้นชินกับดินสออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หน้าต่อไปเป็นวาดสาวหมวยดูนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าเป็น อะไรที่ <laughs> กูเป็นผู้ชายนี่เนาะนะจะชอบวาดอะไรอย่างนี้แหละอ่ะพอดูเล่มเก่ากันบ้างครับผม เล่มเก่าเปิดมาก็โอ้โหเลยโอ้โห อันนี้ก็เป็นผม ฝึกวาดพวกสัดส่วนนะครับท่านั่งท่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมอยากให้ทุกคนก็หัดฝึกบ่อยๆนะครับ เปิด YouTube เปิดอะไรฝึกเอานะครับ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นภาพที่ยังวาดไม่เสร็จครับ พยายามจะออกแบบ character original ของตัวเองครับ แต่ก็ทำไม่ได้ครับผม มันไม่โอเค จะเห็นได้ว่าภาพนี้ผมร่างโครงเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมการร่างโครงเป็นสี่เหลี่ยมจะทำให้รูปเนี่ยวาดง่ายมากขึ้นทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น มันจะง่ายกว่าการร่างเป็นวงกลม เพราะถ้าเกิดเราโปรแล้วเนี่ยเราก็ร่างเป็นวงกลมเป็นทรงกระบอกได้ครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็ลองร่างเป็นสี่เหลี่ยมก่อน แล้วก็ตัดมุมเอา โผล่มาที่อันนี้ครับ อันนี้ก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ น้องเอเซ่นะครับ เป็น original character ของ Fatlipz เองนะครับผม อันนี้เป็นดีไซน์แรกเลยครับ ดีไซน์แรกก็ยังไม่ค่อยรู้สึกว่าจะเข้าธีมเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกก็ให้ใส่เสื้อกล้าม แต่พอผมคิดว่าพอมาใส่เสื้อสูทปุ๊บมันไม่เข้า ก็เลยให้ใส่เสื้อกล้ามเหมือนเดิมดีกว่านะครับ อันนี้เป็น ร่าง2ร่างที่2อันนี้ผมว่าโอเคแล้ว ก็ ตอนแรกจะให้เป็นแบบสายแบบประมาณพวกสายลับนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ดีกว่าเป็น bad girl ดีกว่านะครับคอนเซ็ปต์ก็จะเป็น bad girl นะครับ จะเห็นได้ชัดว่ามีถุงน่องเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็น่าจะสมบูรณ์แล้วครับ เป็นแบบ ใส่หมวกด้วยก็ อย่างที่บอก <laughs> อย่างที่เห็นนะครับ การสูบบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมก็อันนี้เป็นว่าเป็นศิลปะมองเป็นงานศิลป์นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่ผมออกแบบไว้ ออกแบบให้เจ้าตัวนี้นะครับ ESZE ก็ทำมาได้ก็น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะสวยสุด เป็นโลโก้ที่โอเคสุด นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบตอนแรกผมจะทำ doodle art ก็ลองร่างไว้นะครับ ก็มีสมุดสเก็ตดีอย่างแล้วอยากเขียนอะไรอยากร่างอะไรแล้วก็ร่างไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้ผมจะลองวาดท่านั่งดูแต่ว่า fail ครับผมวาดผมว่ามันไปต่อไม่ได้ครับก็เลยไม่วาด ก็มีเอเลี่ยน นะครับ มาอันนี้ เป็นคอนเซปต์ครับผมคู่มือมนุษย์ ตอนแรกจะทำโลโก้คู่มือมนุษย์อันใหม่นะครับ แต่ว่าก็เป็นโปรเจกต์ที่ต้องพับเก็บไว้นะครับผมก็ออกแบบลายเซ็นตัวเองนะครับ อันนี้ลายเซ็นเวลาแบบเซ็นเอกสารอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองวาด อันนี้ผมลองวาดเป็น ผมออกแบบ character ในการ์ตูนอยู่ครับ ผมลองวาดกระบองไม้ไผ่ดูครับ แต่มันก็ยังดูไม่เป็นไม้ไผ่ ดูเป็นแหนมไปหน่อย ก็ต้องฝึกกันต่อไปครับผม ก็จะเห็นว่า <laughs> ร่างมาแล้วก็ไม่ได้วาด อันนี้เป็นพยายามทำ doodle ครับผม มีดาร์ธเวเดอร์ มีสกาย แต่ว่าเอ้ย ไม่ไหว ผมรู้สึกว่ามันไม่เข้าธีมของผมนะครับ ส่วนนี้เป็น doodle ที่แบบเสร็จมาแล้ว ก็คือแต่ยังไม่ได้แต่ผมไม่ได้ลงสีผมกะทำเป็นเส้นดินสอเฉยๆนะครับ ก็ดูหนังจีนจบก็มาวาดเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เห็นในคลิปแล้วนะครับ ในคลิป Fatlipz Draw Time ตอน Doodle Art นะครับ ศิลปะเหนือจินตนาการ ก็อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์แบบบะหมี่ มีบะหมี่ มีอมวย มีมังกร มีสิงโตเชิด มีไฟนะครับ ก็เป็นอะไรจีนๆแนวคอนเซปต์จีนๆนะครับ อันนี้ลงสีเลยเรียบร้อยแล้วผมก็โอเคอยู่ ส่วนนี้เป็นขุนแผนนะครับ แบบง่ายๆ หลายๆคนนะดูคลิปขุนแผนแล้วน่าจะเห็นแล้วล่ะ ว่ามันเป็นขุนแผนแบบง่ายๆ ก็วาดง่ายๆครับ อันนี้ไม่ยาก แล้วก็จบที่ขุนแผนนะครับ น้องขุนแผน ก็อย่างที่เห็นครับ นี่คือสมุดสเก็ตในปีนี้นะครับ ก็ในคลิปต่อๆไปผม ก็จะมาเอาสมุดสเก็ตใน อดีตในสมัยก่อนมาให้ดู ผมว่างานในสมัยก่อนเนี่ยน่าสนใจกว่านี้เยอะเลยครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Fatlipz กันด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ก็คลิปใหม่ เอ้ย คลิปเก่าๆ ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ